สวัสดีครับ เบียร์จากร้านตำราเรียนตัดเสื้อสตรีและเสื้อเด็กชุดนพเก้าอาจารย์ Chiarapan Books นะครับ สวัสดีเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าในเดือนสุดท้ายของปีนี้ ทางร้านเรามีหนังสือเล่มไหนจำหน่ายบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับ ว่าร้านเราเนี่ยหนังสือไม่เหมือนกันเลยนะครับ ในแต่ละเดือน เพราะว่าบางเดือนบางเล่มนี้ขายหมดนะครับ พิมพ์มาไม่ทันนะครับ ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ บางเดือนพิมพ์เล่มใหม่มา แต่อีกเล่มหนึ่งหมดก็มีนะครับ ซึ่งเบียร์ก็จะมาคอยอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านทราบเป็นเดือนๆไปนะครับ จะได้พอรู้นะครับว่าถ้าจะซื้อเดือนนี้มีเล่มไหนพร้อมส่งบ้างนั่นเองนะครับ จะได้ไม่ต้องรอกันนะครับ ส่วนเล่มไหนที่หมดไปแล้วจะต้องพิมพ์ใหม่ก็จะคอยแจ้งให้ทราบเช่นกันนะครับสำหรับเดือนธันวาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นับว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีหนังสือจำหน่ายมากที่สุดแล้วในปีนี้นะครับ นั่นก็คือทั้งหมด เก้า เล่มเลยนะครับ เรียกว่าเกือบครบชุดเลยนะครับ ซึ่งตำรานพเก้าเราจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มบวกหนึ่งนะครับ ก็คือทั้งหมด สิบสอง เล่มนะครับ เป็นเล่มปกตินะครับ สิบเอ็ด เล่มนะครับ ก็คือ หนึ่งถึงสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นเล่มพิเศษอีกหนึ่งเล่มก็คือเล่มที่ สิบสอง นะครับ เรื่องหมวกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เก้า เล่มนี้มีอะไรและขาดอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นครับลูกค้าก็เหมือนเดิมครับ เล่มแรกนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องกระโปรงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเล่มที่ตัดง่ายที่สุดนะครับ เป็นเล่มพื้นฐานสำหรับมือใหม่นะครับ อยากลองเรียนตัดเสื้อนะครับ ตัดผ้าก็เล่มนี้นะครับ เป็นเล่มมือใหม่ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตัดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตำรานพเก้าของเราก็คือให้เรียนจากเล่มแรกๆไปนะครับ เพราะว่าจะเรียนจากง่ายที่สุดนะครับ รวมถึงในรูปเล่มแล้วเนี่ย ถ้าลูกค้าเรียนแล้วนะครับ ก็ต้องเรียนตั้งแต่แบบแรกไปนะครับ แบบแรกก็จะง่ายสุดนะครับ ก็รูปประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นกระโปรงแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีทำอย่างละเอียดนะครับ มีวิธีสร้างแบบนะครับ แล้วก็มีวิธีเย็บด้วย มีวิธีวางผ้านะครับ เรียกว่าครบเลยทีเดียวนะครับสำหรับตำรานพเก้านะครับ เล่มที่สองครับ ก็ตามชื่อเลยครับ เสื้อสตรีนะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานการตัดเสื้อทั้งหมดนะครับ ของอาจารย์ Chiarapan Books นะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าตัดกระโปรงได้แล้วมาเรียนตัดเสื้อนะครับ จะเป็นพื้นฐานนะครับ ก็เล่มนี้บอกหมดเลยครับ จะเป็นเสื้อทั่วไปนะครับ เสื้อเชิ้ตนะครับ มีวิธีแก้ไขต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือแบบของเล่มที่สองนะครับ ซึ่งเรามีหลายแบบมากนะครับ แล้วก็มีวิธีการวัดตัวเลยนะครับ สอนละเอียดมากตั้งแต่แรกวัดตัวนะครับ สร้างแบบนะครับ วิธีย้ายแขนเกล็ดแบบตัดเบื้องต้นต่างๆ นานานะครับ นี่นะครับละเอียดมากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละเล่มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเกือบสามร้อยหน้านะครับ บางเล่มก็สามร้อยกว่าหน้าเลยนะครับ มีเสื้อปกฮาวายนะครับ มีเสื้อปกบัว เสื้อปิกนิกนะครับ เสื้อเชิ้ตนะครับ เนี่ยละเอียดมากๆนะครับ มีสอนบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ของอาจารย์เจียรพันธ์ข้อดีก็คือถ้าลูกค้าทำตามแบบนะครับ เราวัดตัวออกมาเป๊ะๆเนี่ยใส่แล้วเป๊ะเลยนะครับ จะไม่มีขาดไม่มีเกินเลยนะครับ สำหรับเล่มที่สามครับ ลูกค้าก็จะเป็น เสื้อชุดกลางวันนะครับ ก็จะเป็นเสื้อทำงานเสื้อออกงานแบบง่ายๆนะครับ จะเป็นพวกชุดเดรส ชุดแสกชุดสูทนะครับ ชุดจัมป์สูทชุดเอลาชุดว่ายน้ำนะครับ ชุดคลุมว่ายน้ำนะครับ ก็จะสอนหมดเลยครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับนี่นะฮะเสื้อสูทสูท ชุดแสกนะครับ ชุดแพนสูทชุดจัมป์สูทนะครับ เรียกว่าครบเลยนะครับ นี่นะครับแบบนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถดูรีวิวแบบได้นะครับ ซึ่งเบียร์ทำแยกไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นชุดทำงาน แล้วก็สอนอย่างละเอียดนะครับ ตั้งแต่สร้างแบบจนถึงวิธีเย็บเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ถัดมาครับ ก็เป็นเดือนที่พิเศษจริงๆ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เรามีเล่มสี่นะครับ เรื่องปกเสื้อกลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไปเป็นปีนะครับ ปกเสื้อก็จะเป็นการสอน การทำปกทำคอนะครับ ถึงหนึ่งร้อยแบบเลยนะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวเรื่องแบบของคอปกให้อีกทีนึงนะครับ ให้ลูกค้าดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ จะมีปกบัวครับ ปกฮาวาย ปกเชิ้ตนะครับ มีเสื้อคอตั้ง เสื้อคอถ่วง เสื้อคอระบายนะครับ ปกเทเลอร์ เสื้อคอผูกนะครับ แล้วก็สอนทำปกอย่างละเอียดเลยนะครับ มีวิธีสร้างแบบนะครับ ทุกรูปแบบเลยนะครับ นี่นะฮะ ละเอียดมากๆนะครับ เล่มนี้สามร้อยสิบสี่หน้าเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะสามร้อยสิบหกหน้าครับ ไม่ใช่สิบสี่นี่นะครับสามร้อยสิบหกหน้านะครับ ละเอียดมากครับ เพียงแต่ว่าเล่มนี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่า ปกหนังเนี่ยสีสีเดียวกันนี่นะครับ สีเดิมนี่คือสีเดิมนะครับ ปกติเราจะทำเป็นสีนี้เป็นมาตรฐานนะครับ แต่ว่าตอนนี้หนังสีนี้ขาดตลาดนะครับ ก็ทำให้ไม่มีของนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้ารอเนี่ยจะรอนานนะครับ ทางโรงพิมพ์เขาได้ทำเป็นปกสีนี้มาให้ก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นสีที่แดงพิเศษกว่าสีเดิมนะครับ เดี๋ยวเบียร์เทียบให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็จะแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื้อหาอะไรเหมือนกันหมดนะครับ พิมพ์มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เนื้อหาครบถ้วนต่างแค่สีปกเท่านั้นเองนะครับ ถ้าลูกค้า โอเค สะดวกรับนะครับ เราสามารถส่งให้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้สีปกเดิม ก็คือสีเดียวกันนี้นะครับ กับเล่มสามนะครับ ก็จะต้องรอต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าทางโรงพิมพ์จะหาปกหนังสีเดิมได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ แนะนำก็เล่มนี้พร้อมส่งเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเล่มที่ห้าครับ เรื่องแขนเสื้อครับ ก็สอนการสร้างแขนเสื้ออีกหนึ่งร้อยสิบแบบนะครับ ก็เล่มที่ห้าก็จะมีแขนเสื้อประมาณนี้ครับ นี่นะครับ แบบตัดแขนพลิกแพลงแบบขาหมูแฮมนะครับ แบบแขนแบบฟู่ฟ้านะครับ นี่นะครับ อ่า แบบแขนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบ แบบครับ เยอะมากจริงๆนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ วิธีการสร้างแบบนะครับ ละเอียดมาก อาจารย์นั้นอธิบายทุกขั้นตอนเลยนะครับ สามารถทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่นะครับ เล่มที่ห้านะครับ ซึ่งเล่มนี้เราจะมีแถมชีตเทคนิคการเย็บแขนเพิ่มให้อีกด้วยนะครับ อีก สามสิบสอง หน้านะครับ เรียกว่าลูกค้าท่านใดซื้อเล่มนี้จะมีชีตติดตัวไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันนั่นเองนะครับ ถัดมาครับเล่มแปดครับ เสื้อชุดไทยนะครับ เล่มนี้หายไปเกือบสามปีนะครับ ซึ่งกลับมาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ณวันนี้ยังมีสต็อกพร้อมจำหน่ายอยู่นะครับ พร้อมส่งอยู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ หรือลูกค้าที่เคยซื้อทั้งชุดไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วขาดเล่มนี้นะครับ ช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ ซื้อไว้นะครับ สะสมไว้เพราะว่าเล่มนี้พิมพ์มาจำกัด แล้วก็คิดว่าทั้งหมดแล้วก็ไม่รู้อาจารย์จะให้พิมพ์อีกหรือเปล่านะครับ แนะนำว่าตอนนี้มีอยู่ก็อยากให้ซื้อไว้นะครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะเป็นแบบชุดไทยทุกรูปแบบเลยนะครับ เรียกว่าบอกตั้งแต่ประวัติในอดีตเลยนะครับ ตั้งแต่สมัย นานมากนะครับ เชียงแสนลพบุรีนะครับ มีประวัติการแต่งกายของไทยให้ศึกษาด้วยนะครับ เรียกว่าละเอียดมากๆนะครับ อาจารย์ท่านตั้งใจทำมากนะครับ เล่มนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดไทยแบบประยุกต์นะครับ ส่วนชุดไทยทั่วไปก็จะมีเนี่ยครับ ชุดไทยพระราชนิยมแบบไทยอมรินทร์นะครับ ชุดไทยแบบไทยบรมพิมานนะครับ แบบไทยจักรีไทยดุสิตนะครับ เรียกว่ามีครบเลยนะครับ แล้วก็จะมีสอนสร้างแบบอย่างละเอียดนะครับ บอกทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคการเย็บเสื้อชุดไทยจักรีนะครับ ก็ละเอียดมากๆนะครับ แนะนำว่าถ้าลูกค้าอยากสะสมรีบซื้อเลยนะครับ ก่อนที่จะหมดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะตัดชุดไทยนะครับ ก็แนะนำครับเล่มนี้ละเอียดจริงๆนะครับ หมดของสตรีแล้วนะครับ ก็คือเท่ากับว่าเล่มที่ขาดก็คือเล่มที่หกนะครับ กางเกงยังไม่มีมานะครับ แล้วก็เล่มที่เจ็ด ชุดชั้นในนะครับ เล่มที่เก้าชุดวิวาห์ชุดราตรีนะครับ ก็จะหมดสามเล่มนี้นะครับ หก เจ็ด เก้า นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ยังขาดอยู่หรือว่าอยากได้ แนะนำเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านให้พิมพ์มาเมื่อไหร่ เบียร์จะรีบแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาก็สามเล่มสุดท้ายก็จะเป็นของเด็กแล้วนะครับ เล่มสิบนะครับ เสื้อเด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปีนะครับ ก็ มีแบบเด็กนะครับ ซึ่งเบียร์เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็รีวิวตัวหนังสือไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งว่าเล่มสิบวันนี้มีพร้อมส่งอยู่นะครับของเด็ก แล้วก็แน่นอนครับมีเด็กเล็กก็ต้องมีเด็กโตนะครับ เด็กโตอายุ หกถึงสิบสอง ปีนะครับ ในเล่มที่สิบเอ็ดนะครับ ก็หน้าตานี้นะครับ ถามอย่างละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าการตัดชุดเด็กก็จะต่างกับของสตรีนะครับ ของเด็กเราจะมีไซส์มาตรฐานให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถตัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็บางช่วงอายุของเด็กเนี่ยก็เขาจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน ทำให้เราไม่ต้องตัดออกมา ทุกขนาดทุกอายุนะครับ เราสามารถเลือกตัดได้นะครับ แล้วก็ให้น้องใส่ได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแบบทั้งเด็กชายและเด็กหญิง ทั้งสองเล่มเลยนะครับ อันนี้มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ต่างกับของสตรีจะมีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ แต่ว่าบอกตรงๆเลยนะครับ ผู้หญิงจะเยอะกว่านะครับ เพราะว่า ผู้หญิงแต่งตัวเก่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเด็กนะครับ และสุดท้ายครับเล่มพิเศษนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนแรกหมดไปแล้วนะครับ ก็คือเล่มหมวกนะครับ เป็นแฟ้มขนาดใหญ่นี่หนักมากนะครับ เล่มหมวกเล่มที่สิบสองนะครับ เป็นเล่มพิเศษที่อาจารย์ท่านทำมือนะครับ ก็เล่มนี้ก็จะเป็นแบบจริงนะครับ นี่นะครับ สามารถดึงออกมาได้นะครับ นี่นะฮะเป็นแพทเทิร์นขนาดจริงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ลูกค้าสามารถไปศึกษาหมวกได้ทั้งห้าสิบแบบเลยนะครับ มีทั้งหมวกผู้ชายผู้หญิงนะครับ นี่นะครับ มีแบบให้นะครับ อ่าลูกค้าน่าจะเห็นนะครับ มีเรามีแบบให้มีสารบัญให้แล้วนะครับ ใน เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เล่มนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์ท่านทำมาไม่เยอะครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับ เหลืออยู่แค่ห้าเล่มเท่านั้นเองนะครับ แต่มีลูกค้าจองรอโอนแล้วเนี่ยอีกสองเล่มนะครับ นั่นก็แปลว่ามีพร้อมส่งจริงๆนะครับ แค่สามเล่มเท่านั้นเองนะครับ แล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์จิรพันธ์ท่านบอกว่าน่าจะไม่ทำแล้วนะครับ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้รีบซื้อเลยครับ อยากมีผลงานของอาจารย์เจรพันธ์รีบสะสมไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหมดแล้วท่าทางจะไม่มีจำหน่ายแน่นอนแล้วนะครับ นี่นะครับ หนามากนะครับ เล่มนี้พิเศษจริงๆนะครับ ส่วนราคานะครับ เหมือนเดิมครับ ลูกค้า ราคาของแต่ละเล่มนะครับ ก็ถ้าเป็นเล่มปกตินะครับ ก็จะอยู่เล่มละห้าร้อยบาทนะครับ เล่มหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ เล่มพวกนี้ราคาเล่มละห้าร้อยบาทนะครับ ทุกเล่มนะครับ อันนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ค่าส่งก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเล่มนี้พิเศษก็คือราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้า มีเล่มอื่นอยู่แล้วเป็นลูกค้าเก่า หรือว่าซื้อพร้อมเล่มอื่นด้วยนะครับ เราลดให้พิเศษเลยแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามชุดสุดท้ายนะครับ ก็สนใจรีบสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าหมดแล้วก็หมดเลยจริงๆนะครับ ส่วนโปรโมชั่นนะครับ เดือนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลูกค้าถ้าซื้อเล่มเดียวนะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ แบบโอนเงินนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทางค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อสองเล่มขึ้นไปเล่มไหนก็ได้นะครับของเราส่งให้ฟรีนะครับ เฉพาะลูกค้าที่โอนเงินนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเลือกเก็บเงินปลายทาง ก็จะมีค่าบริการอีกห้าสิบบาทนะครับ อย่างสมมุติว่าสองเล่มอ่ะถ้าลูกค้าซื้อสิบ สิบเอ็ดนะครับ เล่มละห้าร้อยบาท สองเล่ม หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าโอนเงินโอนแค่ หนึ่งพัน บาท เพราะเราส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทาง ก็ต้องชำระ หนึ่งพัน บาทบวกค่าส่งห้าสิบบาท ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อเล่มเดียว สมมุติว่าอ่ะอยากได้เล่มแปดเล่มเดียวนะครับ ราคาห้าร้อยบาท ค่าส่งแบบโอนเงินห้าสิบบาท ก็ต้องโอนเงินห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทาง ค่าส่งหนึ่งร้อยบาท ก็จะเป็นหกร้อยบาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อสามเล่มขึ้นไปนะครับ ลูกค้าซื้อสามเล่มขึ้นไปนะครับ ก็ เรามีโปรโมชั่นพิเศษคือลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเก็บเงินสดหรือโอนเงินนะครับ เพียงแต่ว่าสามเล่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าลูกค้าโอนเงินโอนแค่นี้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เราส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บวก ห้าสิบ บาท ก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ นั่นคือราคาที่ลูกค้าต้องจ่ายกรณีเก็บเงินปลายทางนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังถูกกว่าซื้อราคาเต็มอยู่ดีนะครับ เพราะว่ายังมีส่วนลดด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อ ห้า เล่มขึ้นไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เล่มขึ้นไปเราลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่าง ห้า เล่ม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลดอีก สองร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเหลือเพียง สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าโอนเงินนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวก ห้าสิบ บาท ก็จะเป็น สองพันสามร้อย บาทนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าในเล่มหมวกที่เหลืออยู่แค่ สาม เล่มนั้น ลูกค้าเอามาร่วมโปรโมชั่นลดได้นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อเล่มหมวกนะครับ ลูกค้าซื้อเล่มสอง ลูกค้าซื้อเล่มหนึ่ง อ่าเป็นสามเล่ม นี่ก็คือลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บวก หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือราคาที่เราคำนวณให้นะครับ เพราะว่าเป็นราคาพิเศษจริงๆนะครับ และพิเศษกว่านั้นครับ ถ้าลูกค้าซื้อทั้งชุดนะครับ ทั้งชุดก็คือ แปด เล่มขึ้นไปนะครับ อ่า ไม่ต้องทั้งชุดก็ได้ ก็คือ แปด เล่มขึ้นไปนะครับ จะเล่มไหนก็ตามนะครับ ที่มีอยู่นะครับ แปดจะแปดหรือเก้าเล่มก็คือซื้อทั้งชุดเลยนะครับ เราลดให้พิเศษเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆ ส่งให้ฟรีด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ ก็จะคิดค่าส่งตามจริงให้นะครับ ก็คุ้มมากๆนะครับ เพราะเบียร์ไม่รู้ว่าจะมีเล่มไหนหมดอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ขายดีมากจริงๆ แล้วก็ถ้าหนังสือหมดไวนะครับ ลูกค้าพลาดก็ต้องรอนานนะครับ เหมือนเล่มแปดเนี่ยนะครับ รอกันเกือบสามปีนะครับ กว่าอาจารย์ท่านจะยอมให้พิมพ์ใหม่นะครับ ดังนั้นแล้วถ้าลูกค้าสนใจอยากเรียนตัดเสื้อนะครับ อยากตัดเสื้อเองได้นะครับ หรือเป็นช่างตัดเสื้ออยู่แล้ว อยากได้เทคนิคเพิ่มเพื่อไปศึกษานะครับ อยากทำแขนเพิ่มนะครับ อยากทำคอเพิ่มนะครับ ก็รีบซื้อเลยนะครับ ก่อนที่หนังสือจะหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับการแนะนำหนังสือที่มีจำหน่ายในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีอัปเดตคืบหน้า มีเล่มไหนมาใหม่ เล่มหก เล่มเจ็ด เล่มเก้ามาเมื่อไหร่ เบียร์จะมีรายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับ หรือว่าถ้ามีเล่มไหนจำหน่ายหมดไปนะครับ ก็จะรีบมารายงานให้ลูกค้าทุกท่านทราบกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วถ้าสนใจสั่งซื้อหนังสือต้องทำยังไง ติดต่อเบียร์มาทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่เบียร์ขึ้นหน้าจอนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แปด หก แปด หก นะครับ หรือว่า inbox มาทาง Facebook ของร้านตำราเรียนตัดเสื้อสตรีและเด็กชุดนพเก้า อาจารย์ Chiarapan Books ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แนะนำว่าให้ ไลน์ หรือ inbox มานะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยตอบตลอดเวลานะครับ ส่วนทางโทรศัพท์ก็คือบางทีเบียร์อาจจะรับไม่ทันนะครับ เพราะว่ามีวิ่งส่งหนังสือตลอดเวลานะครับ ก็เลยต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าทางโทรศัพท์เบียร์อาจจะไม่ค่อยสะดวกรับเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นแล้วแนะนำให้ทาง ไลน์ หรือทาง inbox จะดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สนใจหนังสือสอนตัดเสื้อสตรีและเด็กชุดนพเก้าของเราครับ สวัสดีครับ